ชูก้าจะไป ทะเลกันนะครับ ไปกันเลย เราถึงที่พักกันแล้วนะครับตอนตอนที่เรามาถึงที่พักแล้วก็พักก่อน แล้วเราก็ค่อยไปเล่นน้ำทะเลกันนะครับ ตอนนี้มันก็ใกล้ใกล้จะดึกแล้วนะครับ
อย่า
ทีนี้ ก็ตามผมมาไปเล่นคนเดียวแหละ เราว่ายน้ำแล้วนะครับ ตอนนี้เราได้กระโดดลงไปเล่นน้ำกัน
เอาไปเลยค่ะไปเลย โอ้ อ่ะพี่จูมั่งพี่จูมั่ง
ก็ต้องมาใกล้ๆหน่อย
ว่าอะไรนะ
แต่ว่าต้องมาอยู่ตรงกลางนี้ ยังไม่กลัวเลย
เออหนึ่งอันยังไม่ก่อนอันนึงสองสามเออชูก้ายังไม่เคยเรียนว่ายน้ำไงเรียนแต่ที่โรงเรียน
อ่านอ่านอ่าน
พ่อก็เล่นมาดิ
อ่านยังไม่กลัวหน้าน้ำเลยใช่ไหม
หนึ่งอันไม่ชอบดำน้
อันไม่ต้องดำเยอะลูก
หนึ่ง สอง
ชูมือขึ้น
ชูมือขึ้น
สองสาม
ตั้มทิ้งเลยนะ
ตุ่ม ชูก้าดิ
ก็ไม่เลยอ่ะ
ไม่จมหรอกไม่จมหรอก
โอเค เวลาจะกระโดดนะ หนูต้องว่ายมาทางนี้
มันจะหงายอะเนาะ
กล้องลูกมืออะกูอะไรลูกเกาะกูเป็นตังเมเลยนี่เออขึ้นไปขึ้นไปถ้าหนูจะโดดหนูต้องขึ้นทางนี้
นี่ไม่งั้น
โอเค อ่ะแล้วตีขาทีนี้พี่จูตีขาขยับมาใช่อย่างนั้นแหละ
ได้ตีขาแล้วกวักมือมา กวักมือ
สลับ
เออ หายกลัวยัง
เฮ้ยเฮ้ย รับเอามามารับหน่อย
ไม่ถ้าหนูอยากกลัวหนูต้องใจเย็นๆ อ่ะชูก้าค่อยๆลงมาทีเนี้ย ค่อยๆกระดึบลงมา
อย่าเพิ่งทิ้ง
มึงอย่าโยนพุ่งแต่โยนให้พุ่งๆหน่อยให้มันแบบนั่นได้
โอ้โห
ระวังขอบอย่างเดียวอ่ะ
โดนไงมันพุ่งพุ่งวะ
โยนพุ่งแบบนี้
มึงต้องกระโดดดิลงซ้ำกระโดด
<laughs>
เก็บเก็บ
ดูน้องหนิงดิ
แง่มาก
อ่ะมาลงมาเร็ว
เขากระโดดรอดรอดช่วงนี้สองสาม
รอดอ่ะรอดดิ
น้ำมันลื่น
อันนี้ก่อน
น้ำเข้าหูน้ำมันลื่นแล้วห่วงยางจะดันขึ้นมา
แล้วก็โยนอ่ะ
น้ำเข้าหู
เขาเขาอยากให้เกิด
ลงน้ำก่อน
เออแบบว่า
ฝนจะตกแล้ว เออ อ่ะหนึ่งสองสาม โอ้ย
ไม่น่ากลัวหรอก
แล้วแล้วผมหน่อย ปิดตาไหม
เฮ้ย
อุ้ย
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบาย
ป้า
มันก็จะหายด้วยไง
ก็ใช่ไงหนูก็มีที่ชูชีพเลย
ใครตบหน้ากูวะ
สองอันเลย
โดนเก็บบอกว่า เดี๋ยว
ดีนะ นี่ป่ะ
อ่ะตีขาแรงๆเออ
ตียาดักไว้เลยนะ ยังไงก็ห้าสิบห้าสิบ
จริง
เดี๋ยวจะให้
โดยเฉพาะไอ้นี่แหละ
อุ้ยหัวหลุด
ปากเปิกสั่นหมด
ที่บ้านพ้นยังไงนะครับต่อไปเราก็จะเข้าไปเลย
อ่ะไป นี่ให้อาหารม้าด้วย ไปดูม้ากันไหม
ผมอยากให้อาหารหมา อยากให้อาหารหมา
อ่า
และเป็นแพเนี้ยต้องจุดไปเจอวันอันนี้ก่อน
อ่ะไป
มันเขาเขาจะให้ขี่คนเดียวเหรอ
ให้ขี่ของใครของมันเลย
ขี่ไหม ขี่นี่ถามอุ้มสิ
อ่ะมาป่ะ
ไอ้เราให้อาหารนี้มันก่อน
ป่ะ
เราให้อาหารมันก่อน
อ่ะไปให้อาหารกันก่อน แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปขี่ม้า
นี่หยิบไปยังอ่ะ
หยิบมาแล้ว
ดูสิ
อ่าหนิงอันไปเลย
ไอ้ให้ซูก้าต้องให้ตัวใหญ่ก่อนเพราะซูก้าจะต้องขี่ตัวใหญ่
ผมจะเอาตัวตัวกับตัวกลาง
อย่างนั้นให้เขาเลย อ่ะให้เขาสิ หรอกตัวกลางไม่มี
ดูดิเขาน่ารักไหมดูดิ
เออ เออ
ให้ทุกตัวเลย เพื่อนกัน อ่ะ อ่ะให้ทีละตัว โอเค อ่ะโอเค อ่ะตัวนี้ด้วย ตัวนี้ด้วย
กลัว
อ่ะมาเดี๋ยวซิมช่วย อ้าม เอา
โอ้พี่เขากินทรายเดี๋ยวพี่ก็ปวดท้อง
เออ อ่ะ เก
เอ่
งเออ
อนั่นแหละ
ไปให้ทุกตัว ไปให้ทุกตัวเลยป่ะ
ไปเลย เดินไปเลย
เจ้าม้าน้อย เก่งมาก อ่ะป่ะ
แล้วเราก็จะไป
อย่าไปอยู่ใกล้เขามากลูก เรา
คอก
ห่างๆหน่อย
คอกลูกมัน
อ่ะ เจ้าม้าขาวก่อนก็ได้ อ่ะม้าดำก่อนป่ะ อ่า
มาขาย
โอเค อุ้ย อุ้ย
มัน มันจะมี
อ่ะ ตัวนู้น ตัวนู้น ขันไม้เขากวักมือเรียกอ่ะ ป่ะ ออกไกลๆหน่อย เขากวักมือเรียกอ่ะ โอเค
ก็คงจะไม่กวักมืออีกแล้วมั้ง
อ่า งำงำ
สุดท้าย
ครบยัง
แล้ว
ใช่
ใส่วิปครีมด้วย
อุ้ยเสียว
หัว หัวยิ้มใส่วิปครีม
ไปทิ้งถังขยะปะ ถังขยะอยู่ไหน
นั่งตรงๆนั่งตรงๆโอเคแบบนั้นแหละ
เดี๋ยวเดินไปกับพี่กันนะครับผมเดินเดินฝั่งด้านในนะ
เดินข้างๆใช่ไหมคะ
เหยียบไหมโอเคข้างนี้เหยียบไว้ยังโอเคนั่งหลังตรง
เออ เนี่ยน้องหนิงมาแล้ว ไปดูไปดูน้องหนิง
ผมผมผมเจ็บสองรอบ
บ๊ายบาย
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
เนื้อไม่มีอะไรนะ
เก่งมากเลย
เนื้อไม่มีอะไรวันนี้เราจะมาเล่นน้ำทะเลกันนะครับ
ใช่ วันนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
เอ็ดครับ
ไม่ใช่ลูก เรามาเที่ยวกันวันที่เท่าไหร่แล้ว
สองครับ
โอเค วันนี้วันที่สองแล้ว คืนที่สองเราจะนอนที่ทะเล
ใครบอก
ครับ
ใครเป็นคนบอกว่าคืนที่สอง
คืน วันที่สามเราก็จะไป แล้วก็เฮ้ย ให้ไปดูสิ
ฮะ
เดี๋ยวเรือใหญ่ไปก่อน
โอ้โห เรืออะไรน่ะ
เดี๋ยวจะมาชม
เรียบร้อยมีปลา
บ้านนี้คือสระว่ายน้ำเหรอ
ว้า ว สวยมาก
ว่าเราไม่สระว่ายน้ำตรงนี้มันผมจะผมจะเล่นทรายกันนะคะทุกคน
ก็มีให้ว่าย
อ๋อเราเราเช็คดีนี่เสร็จก่อนแล้วเราค่อยขึ้นไปนะครับทีนี้เราก็มาเล่นน้ำทะเลรอก่อนนะครับ
โอเคครับ
ท่าน ทีนี้เราก็จะมาตกหอย อืม นี่ นี่ล้างหอยเปลือก เปลือกหอยอยู่ครับทุกคน
มา ขอดูหน่อยครับ
ทีนี้เราก็จะโยนมันออก
อ้าว ขอดูก่อน
ไอ้นี่เปลือกเปลือกหอยแบบนี้ผมจะไม่โยนเพราะว่า
เปลือกหอยแบบนี้เรากลับบ้านได้ไหม
เอาได้
เอาได้หรือไม่ได้
ไม่ได้ครับ
ของที่อยู่ทะเลเราก็เอาไว้ที่ทะเล โอเคไหม
ที่บ้านมันไม่มีหอยนะครับ
เออ
ผม ผมเห็น ที่นี่ที่สาบอนี่ไงสีส้ม ใช่ก็เดินไปตรงนู้นมันจะลึกไหมครับ
ลึกครับ จมครับ จมแท้แน่นอนครับ ต้องมีผู้ปกครอง
ถ้าจะลงไปตรงนู้นมันต้องมีผู้ปกครองด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ต้องมีผู้ปกครอง ห้ามมาเล่นตามลำพังเด็ดขาด
มาดูสิผมผมเป็นเป็นซูชิ ไม่ เดี๋ยวซูชิลงน้ำเลย
ชอบไหมอ่ะ
แล้วก็มาถึงห้องกันแล้วนะครับทีนี้ก็จะไปเปลี่ยนชุด
เป็นชุดหรือเราไปกินข้าวครับ
เปลี่ยนชุดครับ
อืมกินข้าวครับลูก
ถึงยามเช้าแล้วนะครับทุกคน วันนี้เราก็จะมาเที่ยวทะเลกับคุณยายกับแล้วเราต้องไปกินชีสแคทกันครับ
แต่เช้าเลยเนาะ
ครับ
ไป
มารู้ว่าต้องกด
แต่พี่จูกดไปที่ชั้นหนึ่งครับ เลขหนึ่งครับ
แล้ว
กดเลยครับ
มันก็จะลงไปตรงนู้นเหรอ
ใช่ กดเลย
ลงไปตรงทะเลเหรอ
อ่ะกดสักทีครับ เออ อ่า ลงไปแล้ว
โอ้ยทีไรลูกยายสะดุ้งทุกทีเลย
<laughs> อ่า ไปครับ เดิน
ตรงไหนเนี่ย มีน้ำตรงไหนเนี่ย ตรงนู้น ตรงนี้เหรอ
ใช่
แล้วทำไมหมาต้องมาตรง มาตรงตรงตรงนี้มันลึกไหม มาตรงนี้มันลึกไหมครับ
ไม่ลึกครับหนูมีสระว่ายน้ำของเด็กด้วย
ตรงตรงนู้นเหรอครับ
ใช่
ตรงนู้นใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว
เดินเดินลงไปหาที่ ก็ไปหาคุณยายนะครับ นั่นไง คุณยายเรือชาวประมง ลำเดียว ลำน้ำ
มีหินด้วย ลูก้าจะข้ามไปหาแตะหินได้หรือเปล่านะทุกคน แล้วชูก้าจะเปียกไหมนะ
แน่นอน ไอโล
<laughs> ว้า ว้าย แตะ
เราต้องจังหวะ
เอ้ยเอ้าแตะเออวิ่งไปหาคุณยายเลย อุ้ยชาวประมงมองไม่เห็นหน้าเลย อึดจะเอหนูอยากมองทะเลอะ โอเค
เยอะมัน
โอ้ยเดี๋ยวจะโดนหัวน้อง
เราต้องบน อีเกิล นี่ คนที่เป็นแบบนี้ก็คือ
ปลาหมึกมั้งนะ
เรือเรือเรือมาดูเรือ
อุ้ยเรือสปีดโบ๊ท
ใช่ที่ที่สปีดโบ๊ทที่อยู่ที่บ้านเราไงจะไม่ได้หรอ
น่ะเรือสปีดโบ๊ทไปแล้ว
จะลงทะเลระยองเลยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ครูก็จะพา
อุ้ย
ไปไปดูทะเลนะครับไปกันเลยทุกคน
ไปครับ
ผมก็จะได้เก็บ
ไหนครับทะเลของพี่ชู
ผมจะลงไปเล่นน้ำทะเลได้ไหมครับ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ไม่ ผมอยากไปลง
อ๋อนี่คือเราอยู่หลังนี้หรอหลังนู้น
ลงเล่นน้ำ
จริงเหรอแต่พี่บอกว่าขอแบบนี้ได้ไหมไม่มีคนไง
ทะเลของเราอยู่ตรงนี้นะครับแล้วก็จะพา ป๊าป๊าให้ป๊าป๊า
อ่ะไปจูงน้องสีมาเลย
น้องพี่ไป
เดี๋ยวให้น้องสีไหว้พระก่อน
กัน
เอออ่ะไป น้องสีไหว้พระก่อน
ผมก็จะดูพระก่อน
น้องสี่ น้องสี่
เอาพนมมือเลยลูกก่อน
ทุจ้าก่อนทุจ้า
อ่ะพี่ชูจะพาเด็กๆไปไหนเนี่ย
ไปทะเลครับทุกคนเอา
ใจเย็นๆลูกใจเย็นๆหนูจะเพิ่งรีบอย่าดึงป้าต้องจูงน้องด้วย
เราจะลงไปทะเล
ป้าดูน้องก่อน
ไม่ได้ไม่ต้องตรงนี้ด้วยอ่ะ
ค่อยๆลง
ไม่ต้องตรงนี้อ่ะ
กินเหล้าก็เส้นตึงเหมือนเดิม
ทะเลสวยไหม
ว่าไงครับ อ่ามาแล้ว
หลบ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 หน่อย
โอ้ย
แต่ทุกคนวิ่งลงน้ำทะเล
นี่น้องสีก็เดินเล่นน้ำทะเลด้วยนะเนี่ย โอ้เอาน้องสีเอาเท้าจุ่มน้ำทะเล นู่นดูพี่ชูวิ่งเล่นนู่น ไม่กลัวแล้ว ชอบไหมครับ
น้องปี ยิ้มหล่อเลยเร็ว เย้ ไม่มีอะไรสนใจแล้วอะ ลองมาลงได้ไหม นี่ก่อนนี่ก่อน
ผมอยากเอาไปทิ้งเลย
หาถุงก่อน ไปด้วยกันไปด้วยกันไปหา
เดี๋ยวไปตัดเดี๋ยวไปตัดเอา
เหนื่อย
เฮ้ยเฮ้ย
พอแล้ว
เจ้าสามคน แต่นู่นกำลังจะยิ้มอยู่เอ๊
เอาสก้าโยนดีกว่า เอาสก้าโยนอีก
เอ้ย เย้
เอายิ้มก่อนเลย
สองสามเย้
เย้
เย้
ผมอยากเข้าฝั่งแล้วอ่ะ
ไม่เอาหรอกเข้าทำไม
ตอนนี้เราอยู่ทรีฟิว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 
ไปไป
ผมอยากไปตรง
ฟิวฟิวฟิ
ไปไป
ว
เฮ้ยกูบอกกูน้องสี่พี่ชูเมื่อกี้แปดโซ่บอกกูกล้าเอ้ยเมื่อกี้พี่ชูแปดโซ่บอกว่าน้องสี่ปะน้องสี่บอกปะอย่างเงี้ยโธ่
งงไปหมดแล้ว เออ
ผมอยากไปผมอยากเข้าฝั่ง